วันนี้สองลุงจะพาไปเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น ทริปนี้เราไม่ได้แค่มุ่งหน้าสู่จันทบุรี ขอแวะเติมพลังตั้งแต่ต้นทาง เริ่มกันที่ครัวสดใส ริมหาดวอนนภา จังหวัดชลบุรี
วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่โตไปกินข้าวใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนใต้ถุน
บ้านบ้านใครครับญาติคุณ
เป็นบ้านชาวประมงแถวนี้แหละครับ
อ๋อ
นะจะมีคุณยายก็มามาแบบแล่ปงแล่ปลากัน
ร้านอาหารทะเลพื้นบ้าน บรรยากาศคือเหมือนไปกินข้าวใต้ถุนบ้านเพื่อน คุณป้าคุณย่าคุณยายก็แท็กทีมทำอาหารทะเลสดๆ มาเสิร์ฟถึงโต๊ะ คือแบบฟินสุดๆ
ดูแบบเป็นห่อหมกห่อหมก
อ่า
อือหือ
เป็นไงครับ
อร่อย
จากนั้นก็ไม่ลืมของเด็ดเมืองชล ข้าวหลามมิชลินไกด์ไส้แน่นๆ หอมกะทิ มะพร้าวอ่อนฉ่ำๆ
มันหวานตรงนี้แหละครับ
ห้าดาวไปเลยครับร้านนี้
ตีจนต้องจอดกินข้างทางแบบไม่แคร์รถที่ผ่านมาเลยครับ แล้วเราก็มาลุยกันต่อกับมื้อเย็นแบบจัดเต็มที่ร้านจันทรโภชนา ร้านเด็ดระดับตำนานของจังหวัดจันทบุรี ทั้งเมนูจานเด็ด มัสมั่นไก่ทุเรียน ยำมังคุดรสเด็ด ตบท้ายด้วยน้ำมะปรี๊ดสุดชื่นใจ
อืม ปี๊ด อืมไหนบอกความรู้สึกสักนิดหนึ่งครับเป็นไงครับ
แรกเคี้ยวไปแรกเหมือนเหมือนเหมือนมันแต่ว่า
อืม
มันจะมีความหนึบหนึบเหมือนทุเรียนกวน แต่ไม่มีกลิ่นทุเรียนมาก
อืม อืม
อ่อนๆมาก อันนี้ยัง บวกกับเครื่องเทศมัสมั่น
อืม
ยังไม่ได้
อร่อยนะครับ
อร่อยครับ
และนี่คือทริปพิเศษก่อนจะถึงจันทบุรีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเป็นไงพี่โตบรรยากาศ
สวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศทะเลอย่างนี้ทริปนี้เราไปไหนครับเนี่ย
แม่ พิพิเศษ
พิเศษอีกแล้ว
สำหรับคนพิเศษสำหรับผู้ชมพิเศษพิเศษ
โอ้โหนี่เรามาถึงเทปพิเศษแล้วเหรอ นี่ยอดคนดูเราเยอะขนาดเราต้องทำเทปพิเศษเลยเหรอ
เราเรา ถูกต้องเราก็พิเศษทุกเทปเลยนะครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับยอดคนดูหรอกเราอยากทำ
นะ เราตั้งใจทำทุกเทปอยู่แล้วครับแล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆทุกเทปอยู่แล้ว
อ่า แน่นอนอยู่แล้วมันสไตล์สองลุงถลุงสังขารเนาะ
ในมุมมองของเราสองคน
ใช่
นะวันนี้เราอยู่ที่ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ใช่ถูกต้องนะครับ
นี่ทะเลขนาดนี้เห็นไหมครับชลบุรี
ข้างหลังเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าหาดวอนภาท้ายท้ายหาดวอนภา
อ๋อเราอยู่หาดวอนภา
ชายท้ายท้าย
ปกติเราไม่ได้มาทะเลนะวอนภาเรามาแบบอะไรนะ
หาดวอนภาต่อด้วยหนองมน
อ่าข้าวหลามไป
นะท้ายๆแล้วแล้วก็ต่อด้วยบางพระ
ไหว้พระไป
ใช่ครับ
อ่า แล้ววันนี้
วันนี้นะครับจะพาพี่โตไปกินอาหารแบบพื้นเมือง
สมกับเป็นคุณจริงๆเลย
ผมหามาเป็นวิธี
เริ่มเริ่มด้วยกินอีกแล้ว
เป็นวิถีชุมชน
อ่า
หลังจากที่เราเราทำรายการแบบออกแนวกินกินเนี่ยโหคนตอบรับเยอะเลยชอบ
ครับ คนนำรีวิวเยอะเนาะ
ชอบ เพราะว่าเราจะไม่ได้กินแบบกินหรูกินอะไรเรากินแบบเราสนับสนุนชาวบ้าน
อ่า อ่า
นะก็เป็นวิถีชุมชนเขามีคุณป้าคุณยายมาทำขนมขนมทำกับข้าวให้เรากินนะวันนี้เดี๋ยวจะพาพี่โตไปกินข้าวใต้ถุนบ้านใต้ถุนใต้ถุน
อ่า บ้านบ้านใครครับญาติคุณ
เป็นบ้านชาวประมงแถวนี้แหละครับ
อ๋อ
นะจะมีคุณยายเข้ามามาแบบแล่ปงแล่ปลากัน
ให้เห็นเห็นเลย
แล้ว ใช่แล้วก็เอาอาหารพวกนี้มาทำกับข้าวให้เรากิน
ชาวบ้านชาวบ้านเลยล่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่ผมเห็นมองไปข้างๆนี่นี่เขามีตากปลาคงปลาเค็มนี่
ใช่เป็นแบบแบบ
นี่บ้านชาวบ้านเลยเนี่ย
ใช่เป็นวิถีแบบชาวประมงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ขึ้นที่นี่แล่ที่นี่ตากที่นี่
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เขาทำให้เรากินด้วย
ถูกต้องครับอย่ารอช้าเลย
เฮ้ยหิวแล้ว
ใช่
ไปลองไปลองกันเลยครับ
ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยมาพี่โตนี่
นี่ครับใต้ถุนบ้าน
ใช่
อ๋อเนี่ยเป็นบ้านชาวประมงจริงด้วย
ต้องเดี๋ยวไปดูคุณป้านะคุณป้าคุณยายนะคุณย่านะว่าเขาทำอะไรกัน
เดี๋ยวเรา บ้านสวัสดีครับ
สวัสดีครั
โอ้ยทำอะไรครับเนี่ย
บ
อ๋อแล่ปลาเห็ดโคนจ้า
โอ้ใบเห็ดโคน
จ้า
สดๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่
อ่าจ้า
อืมปลาเห็ดโคนไม่ใช่ปลาลิ้นหมานะ
สดๆเลยจ้า ปลาเห็ดโคนนะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
<laughs> อันนี้เอาไปทำอะไรกินนะครับเนี่ย
แกงป่าหรือว่าทอดกระเทียม
อ่าโอ้ยอย่างเนื้อใส
อื ม แล้วปลาเห็ดโคนนี่เราเอามาจากไหนครับ
ก็แถวหน้าบ้านเนี่ย
โอ้โห
อ่ามาแบบชาวประมงเลย
จ้าจะมาจากชาวประมงจ้า
เนี่ยทำ นี่ดูดิน่ารักมากทำกันสดๆเลย
เออก็เรือขึ้นหน้าบ้านแล้วก็ขึ้นมาทำเลย
จ้า
โอ้โหสดจริงเพื่อนสดจริง
อืม อืมสดเลยเนี่ยเห็นปะ
ครับสดอยู่แล้วครับ
แล้วเขาก็แล่ปลาเห็ดโคนเนี่ยเขาก็ไปทำกับข้าวให้เรากิน
อ่า
นะเห็นไหมผมบอกแล้วเนี่ยวิถีชุมชนเขาน่ารักมาก
อยากกินเลยครับอยากกินเลยเดี๋ยวต้องไปลองกินดูสักหน่อยครับ
นะ ได้ครับ
ไปครับไปครับ
โอเค
จ้าจ้า
นะอันนี้ทำอะไรครับผม
ตรงนั้นห่อหมก
ตรงหัวบอกถูกไหมเนี่ย
โอ้
โอ
โห
ไม่ใช่
้
ตุ้มมันขึ้นแล้ว
นี่ทำห่อหมกใช่ไหมครับ
โอ้โห
ไป
เป็นห่อหมกปลาอะไรอะครับ
ไปซีไปซี
ตีจ้า
อ๋อห่อหมกใช่ไหมครับไม่ใช่หน้าสังขยาหน้าอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อ เออ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ข้าวเหนียว
นะไม่ใช่หน้าสังขยานะ
ใช่
เออ
ลองชิมดู
นี่เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ดูดูดู
โอ้ยเนี่ยเป็นไงพี่โต
เดี๋ยว ป้าก็ทำกันเหมือนเหมือนอยู่บ้านเลยครับ
จะทำแป๊บ
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะหอมเครื่องแกงมากเลยอ่ะ
อื มนี่ครับคุณผู้ชมนะได้กลิ่นนะ
น้ำพริกน้ำพริกปั่นเองน้ำพริก
นี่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 โอ้นี่
อ่า
อ่า
แกะอย่างนี้
พริกกงพริกแกงก็ทำเองเลยโอ
ทำเองหมดเลย
เอ้ อแกะอย่างนี้แปลว่าให้ผมชิมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เฮ้ยเออเออชิม
ใช่เดี๋ยวนะชิมหน่อยสิ
ยอดเลยผมไม่คนปากไวซะด้วย
เออ
ช้อนมาเลยครับคุณป้าครับ
นะโอ้ยน้ำลายไหลนะ
อืม ไอ้นี่ควันควันขึ้นนี่คืออ๋อ
หอมมากเลยอ่ะ
นึกว่ามันเย็นฮะเห็นควันขึ้น้
โอ ไม่ได้สังขยานะ
อือหือ
เป็นไงฮะ
แรกร้อนครับ
ร้อนนะ
ครับ
โอ้ อันนี้ไปปลาอินทรี
อืม
ไปซี
อืมแต่เครื่องแกงเข้มข้นมาก
ถึงถึงถึงเครื่องแกงนะ
ถึงมากอร่อยมากครับคุณป้า
โอ้
อืมทำอะไรได้ได้ห่อหมกอย่างนี้ก็ขอข้าวสวยเลยได้ไหมครับ
ครับ เออผมผม
โอ้ยเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะอาหารดีกว่าเดี๋ยวสั่งมาให้เต็มโต๊ะเลย
ใช่เราเราสั่งไว้เต็มคราบเลย
ใช่เดี๋ยวมากินดูว่าใต้ถุนบ้านเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนอย่างที่ลุงโก้บอกเปล่า
ได้ ไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วผมขอชิมนะเพื่อไม่น้อยไม่น้อยหน้าลุงโตนะครับ
อ่าให้ลุงโก้ ครับผมคุณเห็นผมแล้ว
ผมขอชิมสักนิดนึง
คุณเห็นผมแล้วคุณอยากกินใช่ไหมครับ
เกิดความอิจฉาขึ้นมา
ครับผม
แบบเด็กๆนะครับนี่อือหือ
อืมนี่ครับนี่
อุ้ยหอมใบตองมากเลยอ่ะ
ครับผม
แบบแล้วก็แบบ ดูแบบเป็นห่อหมกห่อหมก
อ่า
อือหือ
เป็นไงครับ
อร่อย เข้มข้น
อ่า
แล้วก็ เนื้อปลาแน่นๆเลยโอ้รสจัดจ้านสุดๆเฮ้ยผมว่าอันนี้อร่อย ใครมาสั่งเลย
ครับผมข้าวสวยร้อนๆไข่ไข่ต้มซะหน่อย
ใช่ใช่อย่างที่พี่โตบอกเลยว่าแบบ ข้างล่างมันเป็นอะไรครับใบยอครับ
ชิมครับชิมชิมครับชิม
อร่อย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 
โอ้โห ก็กินจริงจังอีกแล้วครับเพื่อน
อืม นี่แค่เป็นออเดิร์ฟนะ
อ่า
เดี๋ยวเมนูใหญ่เราสั่งบนโต๊ะแน่นเลย
ครับ ครับ
เขามีแบบเมนูแบบเจ๋งๆเนี่ยที่ร้านอีกเยอะเลย
ครับ
นะเดี๋ยวไปกินกันทนไม่ไหวแล้วไป
ไปครับ
ถึงแล้วครับที่พามากินนะครับก็เป็นแบบอาหารพื้นเมืองชาวบ้านเลยเรียกว่าครัวสดใสนะครับแอดหาดวอน นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยมีเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านนะเปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็นเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่านะวันนี้แบบได้รับเกียรติมากเลยไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อ
ค่ะ ชื่อแป๊ะค่ะค่ะ
คุณแป๊ะเป็นเจ้าของร้านแบบครัวสดใสเลยใช่ป่ะ
ค่ะ
แหมมันเริ่มต้นยังไงอะครับถึงแบบเริ่มต้นทำครัวร้านเนี่ยที่นี่ครับ
อ๋อ พอดีแบบน้องชายชอบทำอาหารนะคะ
อืมน้องชายชอบทำอาหารครับ
ค่ะ แล้วก็ทำกินกันเองในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ทำกินกันเองอ๋อ
ทางบ้านเราอ่ะได้เอ่อแล่ปลาเห็ดโคนอยู่แล้วด้วยค่ะ
ครับ อ๋อมีปลาเห็ดโคนเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รับซื้อของจากทะเลอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยว่าไงว่าเออที่ที่บ้านเนี่ยคือรับของทะเลสดๆมาจากเรือเลยค่ะ
อืมก็คือแบบชาวประมงเอามาส่งใช่เราก็เลือกวัตถุดิบเองเห็นไหมครับว่าวัตถุดิบแบบสดๆมาจากแบบทะเลเลยอะไร
ใช่ ใช่
ปลาจากหน้าบ้านครับปลา
เงี้ยครับ นั่นแหละใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อเดี๋ยวให้พี่แป๊ะพาไปดูหน่อยได้ไหมว่ามันมีอาหารอะไรอร่อยๆนะมีเมนูไหนที่พี่แป๊ะบอกแนะนำเลยเนี่ยแต่จริงๆผมสั่งมาเต็มเลยนะ
ค่ะ แนะนำก็คือ ใช่ค่ะคือแกงป่าปลาเห็ดโคนค่ะ
อันนี้ใช่ไหมแกงป่า
ใช่ค่ะ คือน้ำพริกเนี่ยเอ่อ พวกคุณแม่คุณป้าเนี่ยจะเป็นคนตำเองค่ะน้ำพริกไม่ได้ซื้อค่ะ
อื ม
ค่ะ
ไหนไหนคุณภรรยาชิมหน่อยสิฮะว่าเป็นยังไงฮะรสชาติ จัดจ้านไหมครับ
ค่ะจัดจ้านค่ะ
อื ม
เดี๋ยวจ้านในย่านหาดวอนนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแบบ มาถึงต้องสั่งเลย
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นไงครับ
จัดจ้านสมสมที่เขาบอก
รสจัดเลยใช่ไหมเผ็ดแต่ก็อร่อย
เผ็ดอร่อยเข้มข้นมีครบทุกรสชาติของแกงป่า
อื ม อีกอันหนึ่งครับ นี่คืออะไร
หอย
หอยจ้อ
ค่ะ เอ็นเอ็นหอยจอบค่ะ
เอ็นหอยจอบ เอ็นหอยจอบก็เป็นของที่นี่เหมือนกัน
ผัดชาค่ะ ค่ะ
อ่าอันไหนคุณน้องลองชิมหน่อยสิครับ
นะคะ
นี่ไงเห็นนะ
นี่รีวิวกัน
ชิมกันจะ
ต่อหน้า
ชิมมาต่อหน้าเจ้าของร้านเลย
ใช่ไม่อร่อยก็ว่ากันตรงนี้แหละครับ
เลย อืม อืม รสจัด
รสจัด
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช่
นี่จุ๊บเลยโอ้โหสดใช่ไหม
สดมากแบบ
ขอชิมบ้าง
อ่าชิมบ้างนะทนไม่ได้นะ
อืมหอยสดมาก
ไอ้หอยจอบ
อร่อย
เป็นเมนูหนึ่งที่ผมชอบกินมากเลยนอกจากเรามาทำผัดฉ่าแล้วเรายังมาทำอย่างอื่นได้ไหม
ใช่ค่ะ ทอดกระเทียมค่ะ
ทอดกระเทียมเนาะอ่า
ค่ะทอดกระเทียมก็อร่อยค่ะ
ครับอ่ะเมนูถัดไปก็เป็นหอยจ้อปู
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ จัดไปเลยครับไหนลองแหวะมาว่าเนื้อปูเยอะแค่ไหน จัดไปเลยฮะ
อืม
อืมเรากินกับน้ำจิ้มไหนอ่ะโอ้ยดูปูเยอะมากเลย
ให้ดูก่อน
ปูมาเต็มมาก
นี่โอ้โหนะไหนชิมหน่อยสิ
ชิมก่อนนะ
อ่า
ชิมสักหน่อย อืมกินเข้าไป อืม
ปูแน่นไหม
อืม กรอบนอกนุ่มใน เนื้อปู
กรอบนอกนุ่มในเลยเป็นทุเรียนเลยนะ
หอยจ้อ
หอยจ้อนะโอเค
ปูแน่นนะ
เฮ้ย
เนี่ย
คุณคุณคุณอย่าไปยอมฮะคุณลอง
คุณน้องค่ะ
อ้าวเหรอ
ครับคุณต้องลอง นะ
ได้ได้ เราไม่มียอมกันอยู่แล้วนะเรื่องนี้
นะโอเคเดี๋ยวลองมาดูนะครับโอ้โห
อันนี้ขอแบบไม่ราดน้ำจิ้มนะคะ
ไม่ราดน้ำจิ้มครับการใส่น้ำจิ้มเนี่ยถือว่าเป็นการดูถูกเจ้าของร้านนะครับ
น้ำจิ้มเขาก็อร่อย
อือหือ
อืม
เป็นไงฮะ
อร่อย อร่อยพูดไม่ออก
อือหื
ต้องเคี้ยวอย่างเดียว
อ นี่โต๊ะข้างๆเขาส่งมาอีกแล้วอ่ะมา อันนี้อะไรครับโอ้โ
อันนี้อะไรคะ
หมึกไข่ต้มน้ำดำค่ะ
ห อันนี้พี่โตชอบกิน
ใช่
ผมรู้ใช่ไหม
มาก
ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมาลองชิมไหมแต่คุณส่งตัวแทนมาใช่ไหม
ผมชิมแบบบลูทูธอยู่
อ่า
ดูตัวหมึกเขาสิ
ไม่จ้านะเดี๋ยวเราชิมแทน
อ่า
ขอบคุณ รักกันจริงก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
กินเสร็จแล้วห้ามยิ้มนะ
ทำไม
เหมือนกินหมากเลยนะดำปีเลยเนี่ย
อืม
แต่มันอร่อยนะ
อ่าลองครับลองครับเอ้าอืม
อืม สดมาก อร่อย
อร่อยนะ
เนื้อเนื้อ
ลองบอกไม่อร่อยดิเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้
อันนี้จำไว้ก่อน
เนื้อหมึกเด้งดีไหม
อ่า
ร้อนร้อนร้อนสด
สดเนาะ เด้ง
แดง
เด้งเลยสู้ฟันเลย
ใช่ ใช่
อื
น้ำดีเดี๋ยวชิมให้ดูอีกที
มโหยหิวเลยอ่ะพี่โต
อืม
กินน้ำลายเอื้อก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 เลยก็อยู่ข้าง
เราเราไม่ได้หิวใช่ไหม
ไม่หิวอร่อยดีจริงแล้วก็
โอเค
คือในมันหมึกไข่จริงๆพี่เนี่ย
อ่าอ่ะมาอันสุดท้ายเดี๋ยวเราอันนี้
แน่นๆอืม
อันนี้ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลาค่ะแต่ซอสราดน้ำปลาของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะลองลองชิมค่ะ
ปลาอินทรี อื ม
ไม่ต้องเชิญนะคะอันนี้ขอเปิดให้เลย
อุ้ยแค่แบบตัดออกมาก็รู้แล้วว่าเด้งมากเลยอ่ะสด นะ
เออหนาหนาขาวขาวๆลองไหมคะ
อ่ามา เชิญเลยครับ
อืม
ใช่ไหมค่ะ
ฟาบเข้าไป จัดไปหนักๆ
อืม โคตรอร่อย
โคตรอร่อย นี่ต้องคำโตโตอ่า
หมดแล้วไหมหมดแล้วมั้ย
นั่นแหละคุณต้องเหลือให้ให้ถึงผมสองคนด้วยนะครับ เอาเลยครับ เมีย
เนื้อปลาดีมาก
อืมเด็ดเลยใช่ไหม
เด็ดมาก
โอเค
แน่นเนื้อแน่นเนื้อเต็มเต็ม
อืม
เยี่ยมค่ะ
แม่ทนไม่ไหวแล้วพี่โตนะถึงเวลาของเราสองคนที่จะต้อง รับประทานร่วมกันซะแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเรากินหมดภายในพริบตาหรือเปล่านะไปจัดไป ครับ ชลบุรีมีแต่ของอร่อยครับพี่โต
ของข้าวไปแล้วเนาะเมื่อกี้
ใช่
อิ่มมากเลย
กินข้าวไม่กินหวาน
คือใครล่ะ
นั่นแหละครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปเรามากินอะไรกันอีก
โอ้โหอันนี้สุดยอดอีกแล้วอีกร้านร้านหนึ่ง
อะไรอีกแล้ว
ผมจะพาคุณมากินข้าวหลามครับ
มันก็ถูกต้องกับสถานที่แหละครับที่เราอยู่หนองมนใช่ไหม
น่า หนองมนบางแสนแต่ข้าวหลามที่เนี่ยมันพิเศษกว่าที่อื่น
ก็ต้องมีกินข้าวหลาม เราเดินผ่านเนี่ยร้อยหกสิบเจ็ดสิบกว่าร้านเนี่ย
เนี่ยมีแปดสิบร้านข้าวหลาม
แล้วทำไมคุณพาผมเดินมาร้านนี้
อ่า ข้าวหลามร้านนี้พี่โต
ทำไมฮะ
เขาได้ Michelin Guide
มิชลินไกด์
ใช่ปีสองพันยี่สิบห้าเลย
ข้าวหลามมิชลินไกด์
คุณเคยกินไหมข้าวหลามมิชลินไกด์
ป๊าดไม่ธรรมดาแล้วครับ
มากับสองลุงไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ เอาละอยากลองแล้วมิชลินไกด์เลยเหรอ
นะ ใช่ถูกต้อง
ข้าวหลามมันอ่ะ
ได้
เอาอยากลองแล้วรสชาติเป็นยังไง
นะไม่ใช่ปลาดงไม่ใช่ปลาดงปลาดุกฟูนะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ขนมต้มนะ
ไข่จงไข่เจียวไม่ใช่นะ
ไม่ข้าวหลามมิชลินไกด์
อ่า เริ่มมีความน่าสนใจเดี๋ยวเรามาลองกันดีเลยครับ
ไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวจะพาไปบุกไปข้างในเลยว่าเนี่ยโหเขาได้มิชลินไกด์เนี่ยเขาทำกันยังไงนะพี่โตดูนี่ไม้ไผ่มาเต็มเลยอันนี้เขาเรียกไม้ไผ่อะไรครับ
ไม้ไผ่ป่าครับ
ไม้ไผ่ป่าครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นไม้ไผ่ตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อเป็นไม้ไผ่ป่า
ไม่ใช่ครับไม้ไผ่ป่า ไม้ไผ่มันก็จะมีหลายชนิด
อื
มีหลายชนิดแต่ที่เราใช้นี่คือไม้ไผ่ป่าอย่างเดียว
ม อืมเป็นไม้ไผ่ป่าเลย
คุณสมบัติมันก็คุณสมบัติมันก็ไม้ไผ่ป่าคือเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะหอมหอมกลิ่นไม้ไผ่
นะนี่กลิ่นหอมเลยนะกลิ่นหอมอืมอันนี้เราเราเราได้ความรู้อย่างนี้มายังไงอะครับ
ใช่ครับมีกลิ่นหอมของไม้ไผ่เยื่อไผ่อะไรเงี้ย ความรู้อย่างนี้ก็คือรับตกทอดมรดกจากแม่
อ๋อ
แม่ตอนนี้ก็เก้าสิบเก้า
อ๋อคุณคุณเป็นคุณยายนะผมเรียกคุณยายคุณยายไข่
แม่ไข่ ครับเป็นแม่แม่
อ๋อ อายุเก้าสิบเก้าแล้วครับผม
เก้าสิบเก้าแล้ว ตอนนี้
ก็ได้ทำก็คือทำทำข้าวหลามเนาะอ๋อผมขออนุญาตไปดูหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรไปกับผมนะ
ใช่ครับ เชิญครับเชิญครับได้ ได้ได้
ได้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  เนาะร้านเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สี่สิบหกปีห้าสิบปีแล้วครับ
สี่สิบปีแล้วครับโอ้โหสี่ห้าสิบปีเลย
สี่ห้าสิบปีแล้ว ตอนสมัยคุณแม่นะ
นี่ คุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขายดีมากเลยนะครับเนี่ยคนเต็มเลยเป็นข้าวเหนียวอะไรครับ
ครับ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูครับอย่างดี
เคี่ยวงูเนาะนะส่วนใหญ่คนทำขนมจะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู
ก็แล้วแต่
นะครับอันนี้แล้วตรงนี้โซนนี้คืออะไรครับผมครับ
ตอนนี้เป็นเตาเตา
เตาตรงนี้เป็นเตานะครับแล้วก็ก็คือเอาเอาข้าวเหนียวใส่
ไอ้ข้างบนนี่ใช่ครับไอ้ข้างบนนี่คือไม้ไผ่ที่เราตัดไว้ทีนี้ว่ามันสดเราขึ้นมาอังให้มันแห้งนิดนึง
อ่า ครับ ครับอืม
มันแห้งนิด มันจะได้สะดวกในการเผามันจะได้ง่ายขึ้นคือเราเอาตรงนี้เนี่ยมากรอกข้าว
อืม อ่าครับ
มากรอกข้าว
เอามากรอกข้าว
กรอกข้าวแล้วก็ถึงยาวเข้าเตาหยอดเข้าที่ล่าง
อ๋ออันนี้ก็เข้าเตาใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเต้าเข้าเสร็จ
อย่างต่ำก็สามชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงอ๋อ
สามสี่ชั่วโมงครับกว่าจะสุกว่าเป็นลำๆอย่างนั้นเราก็มา
นี่ เราเข้ามาอินไซต์เลยนะพี่โตข้างในนะอ๋ออันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วครับ
ใช้ไม่ได้ครับเราตัดนี่จะเป็น
อ๋อนี่ใช้ไม่ได้อันนี้ของที่ใช้ได้จะเป็นแบบแบบนี้พี่โตนี่เป็นไง
นี่คือใช้ได้ ตัดไว้แล้ว
นะเป็นแบบไซส์มาตรฐานของเขา
อันนั้นคือใช้ไม่ได้
นะอันนี้คือเบื้องหลังนะเดี๋ยวเราไปชิมเบื้องหน้ากันดีกว่านะว่าอร่อยยังไงที่เขาถึงได้ Michelin Guide นะพี่โตครับไป
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหขายดีมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ ตัวไหนขายดีสุดเลยครับ
ก็จะเป็นข้าวหลามสดค่ะ
มีข้าวหลามตัวนี้เป็นข้าวหลามช็อต
ใช่ค่ะ
อืมมันมีรสชาติอะไรยังไงบ้างครับ
อันนี้จะเป็นไส้รวมค่ะเผือกถั่วแปะก๊วยในกระบอกเดียวกัน
มีไส้รวมมีเผือกมีแปะก๊วยแล้วก็รสธรรมดา
อ่า ใช่ธรรมดาก็เป็น
ขอลองชิมได้มา
ได้ค่ะ
นะอันไหน
ค่ะ
ทีเด็ดเลย
ร้อนๆเลย
อ่านี่นะครับอันนี้เป็นแบบ
ช็อตค่ะ
เป็นช็อตพี่โตอันนี้เป็นช็อต นี่เป็นช็อตนะเดี๋ยวลองชิม
เอ๊ะช็อตคำว่าช็อตที่คุ้นๆนะช็อตช็อตเนี่ย
นะอ่าไหนฝากซื้อหน่อยครับ ชิมสักหน่อย อืม
ชิมกันให้ทั่วถึงครับ
แค่ข้างบนอย่างเดียวก็อร่อยแล้วเนี่ย ข้าวเหนียวแบบแน่นมากเลย
เร็วถือไม้รอแล้ว
เข้มข้นมากเลย
แล้วถือไม้รอแล้ว
อ่ะลองชิมดูครับ
อย่าอย่าได้ช้าค่ะ
คุณกินหัวใจมหาสมุทรเลยเนี่ย แบกกล้วยเลย
รีบอีกแล้วเราเนี่ย
เรานี่รีบตลอดเลยนะ
จะให้ต้มก่อน
ว้า
เศร้า เรารีบ
อือหือ
เจอเจอของอร่อยไม่ได้อะรีบทุกครั้ง
อร่อยไหมครับ
อร่อยเนาะ ขอขอนะ
อ่าลองเลยชิมเลยชิมเลย
เมื่อกี้ร่วง
อ่าระวังครับ
อร่อย
นี่กินแต่ผมเนี่ยกินแต่กะทิกะทิอย่างเงี้ยโคตรอร่อยเลย อืม
ที่สุด
อร่อย ดีมากนะครับถือว่าแบบในสุดยอดของ Michelin Guide เลยจริงปีสองพันยี่สิบห้า ปีนี้เราได้มิชลินไกด์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นไงรู้สึกความภาคภูมิใจดีใจไหม
ดีใจ
ปีนี้เลยปีเดียวเลยได้มิชลินไกด์ปีแรกแสดงว่าหูมันอร่อยจริงอ่ะพี่โตแล้วก็
ใช่ค่ะ ปีใหม่ก็โชคดีเลยได้มิชลินมา
พวกผมก็ตามมิชลินมานี่แหละครับ
เนาะเรารู้สึกแบบผมก็ภูมิใจไปด้วยเนาะ
ค่ะ
เนาะเราแบบเป็นแบบผู้ประกอบการแบบตัวเล็กๆนะแล้วเราก็ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกเลยว่าเราก็ได้มิชลินไกด์ด้วย
ใช่ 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 ใช่ค่ะ
อร่อยจริงครับเนาะคนคนไหนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหนองมนเลยมานิดเดียวเราก็มาชิมข้าวหลามเนาะ
แม่ไข่ทูนเกล้าค่ะ
แม่ไก่ทูนเกล้า
อ่าอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าใช่
ต้องมีคำว่าทูนเกล้านะจ๊ะ
ต้องมีทูนเก้าด้วยครับโอเคย้ำเลยครับ
อ่า อร่อยทุกเมนูเลยเนาะมากันได้เลยนะครับแล้วก็มาชิมกันมาสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับมิชลินไกด์สองพันยี่สิบห้าเลยนะครับ ลุยอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่มากินข้าวหลามมิชลินนะเดี๋ยวคุณพี่เขาจะบอกให้ว่าทำยังไงครับอ่ะไปดูกันครับ
เวลาทานนะคะเอาก้นจิ้มหัวจนตัวยกบ้องเลยค่ะ
เอาก้นจิ้มหัวไหนทำให้หน่อยครับ
อ่ะ จิ้มหัว แต่เอาทางนี้จิ้มหัวมาทางหัวค่ะ
อ่าจิ้มเลยครับ
อ่า แม่ก่อนเลย
เปิ๊บแม่ทำให้ดูเลย ก้นจิ้ม อ้า
มันหวานตรงนี้แหละครับ
ห้าดาวไปเลยครับร้านนี้ก้นจิ้มหัว
วาร์ปมาถึงนี่เลยครับนี่เมื่อกี้เรายังกินข้าวหลามอยู่ยังสว่างอยู่เลยนะครับเนี่ย
เมื่อกี้เรายังอยู่ที่ชลบุรีเลย
ใช่เลยยังอยู่หนองมนอยู่เลยแล้วนี่มืดแล้ว
ถูกต้องแล้วก็วาร์ปกันมาเลยวาร์ปผ่าฝนมาเลย
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
จันทบุรีครับ
จันทบุรีแล้ว
ใช่อยู่ในเมืองจันทบุรีเลย
ตอนนี้เราอยู่จันทบุรี
ถูกต้องครับ
นี่คือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคุณเหรอครับเนี่ย
ครั้งนี้ที่ผมพาคุณมาเนี่ยจันทบุรีล้วนๆเลย
ครับ ครับ
ระหว่างทางเนี่ยก็เป็นแค่ ผมไม่ใช่ชูไม้ประดับนะแต่ระหว่างทางก็มีความน่ารักของสองข้างทาง
อ่า น่ารักอยู่แล้วครับอิ่มหมีพีมันด้วย
แต่ จุดหมายปลายทางของเราคือจันทบุรี
คือที่นี่แหละ
ถูกต้องครับ
จังหวัดจันทบุรี
ผมจะพาคุณเนี่ยไปกินทุเรียน
อ๋อ King of Fruit
ถูกต้องที่นี่เนี่ยโอ้โหเป็นเจ้าของทุเรียนเลย
ครับ
นะครับผลไม้ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุเรียนในการส่งออก
จังหวัดนี้แหละจังหวัดนี้แหละ
ต้องครับและที่ผมจะพาคุณไปกินก็คือทุเรียนพวงมณี
อ่าโอเค ทุเรียนพวงมณี
ถูกต้องครับ
วันนี้เลยไหมครับเนี่ย
ยังครับมันเป็น rare item
ผมก็ว่าถ้าไปตอนนี้งูคงกัดแหละครับ
นะคุณปีนคงไม่ไหวหรอกครับ
มืดขนาดนี้
เดี๋ยวลูกทุเรียนหล่นใส่หัว
แล้วเราไปเมื่อไหร่ฮะ
พรุ่งนี้
อ้าวแล้ววันนี้
วันนี้เนี่ยก่อนไปเนี่ยออเดิร์ฟคุณมาเมืองจันทร์คุณก็ต้องกินอาหารพื้นเมืองของจันทบุรีครับ
ออเดิร์ฟ ครับ อาหารประจำจังหวัดจันทบุรี
มันแตนแตนแตนข้างหลังนี่จันทรโภชนา
จันทร์โภชนาร้านนี้เลยใช่ไหมครับ
ที่สุดของร้านอาหาร
ไม่นี่คุณเก่งเลยคุณรู้จักทุกร้านในจังหวัด
ไม่ผมมีรุ่นพี่
อ้าว
คอยแนะนำมานะเดี๋ยวแนะนำกันสักนิดนึง
ครับ คุณ คุณมีคนแนะนำมาร้านนี้
ถูกต้องครับ
ใครครับ
เชิญเขาสักหน่อยครับเดี๋ยวให้คุณหนึ่งแนะนำตัวกันสักนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หนึ่งชัยพงษ์นิ่มกิจนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นอดีตประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีครับ เป็นคนจันทร์โดยกำเนิดครับ
ประธานหอการค้าที่นี่เหรอครับ
ครับ เป็นอดีตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีงามๆอีกทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ก็
โอ้โหเป็นเกียรติ
หมดวาระแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นประชาชนบุคคลปกติครับ
โอ้โหเป็นเกียรติอย่างมากครับวันนี้
ครับ
ผมบอกแล้วว่าสองลุงไม่ธรรมดานะครับ
ครับไม่ธรรมดาจริงครับ
แล้วผมมามีคนพามาเจ้าถิ่นจริงๆเลยนะครับ
คนแนะนำคนแนะนำร้านนี่คืออดีตประธานหอการค้าที่นี่เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เจ้าของร้านก็เป็นประธานหอการค้านะครับปัจจุบัน
โอ้โหพามาร้านประธานหอการค้า
อืม
โอ้ยครับไม่ใช่เฉพาะอาหารอย่างเดียวแล้ว
ที่ คุณหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแบบคนคนจันทบุรีโดยกำเนิด
ครับ
ครับ
เลยนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่นี่
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็แนะนำเราเนาะสองลุงเนาะพามาเที่ยวที่จันทบุรีได้มาชิมอาหารอร่อยอร่อย
ครับ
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 ได้ไปโอ้โหเที่ยวในจันทบุรี
โอ้โหนี่ถึงเจ้าถิ่น
ก็
ใช่แล้ว
ยินดีครับ ยินดีครับ ก็อยากให้รายการดีๆนะครับ
ครับ
มาช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของเมืองจันทร์นะครับว่าเมืองจันทร์ไม่ใช่แค่เมืองรองนะ
ครับ
แต่เรามีอะไรดีเยอะแยะนะครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่คิดว่าเป็นเรื่องของผลไม้อย่างเดียว
อืม
ครับ
แต่ว่ามาผลไม้แน่นอนเด่นอยู่แล้ว แต่ว่ามาเที่ยวแล้วก็จะได้เห็นอะไรดีๆเพิ่มเติมครับ
อ่าครับ
ครับ
โดยเฉพาะอาหาร
เราไม่รอช้ากันดีกว่านะ
ไม่รอช้าครับ
ร้านนี้เขารอเราอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันข้างในนะครับว่า
ครับผม
ร้านนี้อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ครับผม
ไปครับผม
แน่นอน
พี่โตครับตอนนี้โหเราได้รับเกียรติมากๆเลยนะ
มากเลยครับ
มาแบบมีแบบเจ้าของร้านมาด้วยนะ
ด้วยความยินดีครับ
ร้านแบบ จันทรโภชนา
ครับผม
โอ้โหจะเป็นที่สุดร้านหนึ่งนะครับของจันทบุรีนะครับอันนี้มาแบบได้รับเกียรติมากๆแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งด้วย
ครับครับ
โอเคคุณหนึ่งครับผม
ท่าน ครับครับครับเจ้าของบ้านครับ
ครับผมจะบอกว่าที่คอยต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย
โอ้วันนี้เราเจอผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองคน
ถูกต้องครับ
ผมว่าเป็นเกียรติกับสองลุงถลุงสังขารแล้วมาก
ไหนๆมาแล้วแนะนำอาหารให้ผมสักนิดนึงครับนะ
ครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าผลไม้นะครับเราก็จะมีสองพระเอกนางเอกนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าเนี่ยอันนี้คือแกงมัสมั่นทุเรียน
เอานี้มัสมั่นทุเรียน
นะครับ เราจะเห็นเหลืองๆเนี่ยครับคือเนื้อทุเรียนที่แก่แต่ยังไม่สุกนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแบบรุ่นเดียวกันที่เขาเอามาทำพวกทุเรียนทอด
อืม ครับ
ประมาณอย่างนั้นนะครับเนี่ยก็จะมาแทนมันเทศนะครับ
อืม
ก็จะมีความหนึบนุ่มอร่อย
ที่อื่นเขามีไหมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย
ก็ก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างเราก็เป็นที่แรก
ครับ
ๆ ที่เริ่มทำให้เห็นนะครับ
อันนี้บอกตรงว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันเก๋มากครับผม
ครับครับ ครับ แล้วก็อันนี้เขาก็มาด้วยกันนะครับ King and Queen อ่าอันนี้ก็คือเอ่อมังคุดนะครับ
อาคิงเอง มังคุด
อันนี้มังคุดยำมังคุดยำมังคุด
ยำมังคุดอ๋อ
อ๋อนี่คือนี่มังคุดเหรอ
ยำมังคุด อันนี้มังคุดครับนี่มังคุดนะครับยำมังคุด
มังคุดครับ คุณคิดว่ามันเป็นลิ้นจี่เหรอครับ
ผมเห็นผมเห็นนึกว่าเป็นเห็ดครับ
อ่าโอเค
ยำมังคุดนะครับก็ทานกับเอ่อก็จะมีหมูหมูสับนะครับเป็นหมูสับแล้วก็อันนี้เป็นไข่ต้ม
ครับ
ไข่ก็คือเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำยำของเขา
สมัยก่อนนี่เป็นอาหารโบราณ ครับเป็นน้ำยำยำอันนี้เป็นอาหารโบราณแต่ก่อนก็ทานไข่เต่าสนุ
ครับ
นี่ไข่เต่าสนุเป็นอาหารสัตว์สงวนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เป็นไข่ต้มแทน
อืม ครับ อืม
ครับอันนี้ก็ง่ายๆครับทานน้ำยำแล้วก็คลุกแล้วก็ทานกันไป
ก็ฟิวชั่นกันไปโอ้ก็น่าทานมากนะครับ
ครับครับ
ง่ายๆเหรอครับ ผมดูไม่น่าจะง่ายครับ
ง่ายครับง่ายครับเอาน้ำยำมาคลุกกับเนื้อสัตว์ที่เราชอบนี่แหละครับแล้วก็ไม่ต้องเอามังคุดใส่ลงไปนะครับแกะมังคุดวางไว้เปลือกแล้วก็เอาน้ำยำมาราด
ครับ อืม ครับ
แล้วเราทานก็ค่อยค่อยทานพร้อมๆกัน
เนาะเอ้ยน่าทานนะครับอันนี้
อย่างหนึ่งที่ไม่ง่ายครับ การ create ครับ
นะ ครับ
การ create ไม่ง่ายเลยครับ
ครับครับก็พยายามที่เอาของเก่าๆขึ้นมาแล้ว
อืมครับ
ครับ
ก็เอาของเก่าที่มีผสมกับของที่มีอยู่ในจังหวัด
อืมครับผม
ให้มันเกิด
เออ
อาหารน่าทานขึ้นพวกนี้ก็จะเป็น
ครับ
signature ของเมืองจันทร์นะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูครับ
อันนี้ทีเด็ดเลยไม่มานี่ไม่กินถือว่าพลาดนะบอก
ครับครับ ครับเดี๋ยวเ
ครับ
เลย
ดี๋ยวก็จะมีอีกครับคือตัวปลาต้มระกำใส่กระวาน
ครับ อืมโอ้อันนี้ไม่เคยกินเหมือนกัน
นะครับอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราเราเราถ่ายตรงนั้นได้ครับ
ครับครับ
อันนั้นก็จะเป็น signature ของที่ร้านเองถั่วฝักยาวผัดกะปิกุ้งแห้ง
ผัดกับ อ๋อดูดูดูง่ายๆนะ
อ่านี่นี่
ครับครับดูง่ายๆ
แต่ว่าหากินไม่ได้ง่ายๆนะ
ครับ เค็มเค็มหวานหวานเค็มเค็มหวานหวานครับ
เห็นก็อร่อยแล้วครับ
ครับอื
ครับ
ครับครับ
ม
ก็ทานอาหารให้อร่อยครับมาเมืองจันทร์ทั้งที
ได้ได้ขอบขอบคุณมากนะครับผมถือว่าเป็นมื้อที่แบบทรงคุณค่านะ
ใช่ครับ
ด้วยครีเอทีฟ
ด้วยความยินดีครับ
ผมจะละเมียดในทุกๆคำเลย
ด้วยนะ
ขอบพระคุณมากครับอ่านให้อร่อยครับ
ได้ได้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีต้อนรับครับสวัสดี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 ครับ
เป็นไงครับลุงโตหลังจากที่ได้ชิมอ๋อมัสมั่นทุเรียน
ที่เห็นนี่ชิ้นนี้คือทุเรียนนะครับ เนี่ย
อืม
มัสมั่นทุเรียนเฉพาะจันทบุรีจริงๆ
อืมไหนบอกความรู้สึกสักนิดหนึ่งครับเป็นไงครับ
อันแรกเคี้ยวไปแรกเหมือนเหมือนเหมือนมันแต่ว่า
อืม
มันจะมีความหนึบหนึบเหมือนทุเรียนกวน แต่ไม่มีกลิ่นทุเรียนมาก
อืม อืม
อ่อนๆมาก
อันนี้ยังขาด
บอกว่าเครื่องเทศมัสมั่น
จานหนึ่ง ผมยังไม่ได้
อืม อร่อยนะครับ
ยอดครับอร่อยครับ
อร่อย
สมแล้วครับ
ฟังเลย
ที่บอกว่า อาหารร้านนี้บ่งบอกความเป็นจันทบุรี
ห้าดาว
ให้เกินเลยอร่อย
หกดาวอีกหนึ่งดาวหล่นมาจากฟ้า
ดาวครับ โอ้โหคุ้นๆนะ
นะ
อร่อยครับอร่อยครับ
หลังจากเมื่อกี้ลุงโต ได้ชิมราชาของผลไม้ไปแล้วเป็นทุเรียนนะเป็นแกงอันนี้ครับถือว่าเป็น ราชินีนะเป็นควีนของผลไม้ก็คือเป็นยำมังคุดครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ายำมังคุดของที่นี่อร่อยยังไงก็ใส่น้ำยำแบบ ตามแบบชาวบ้านที่มาทำเป็นน้ำยำน่ากินมากเดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ ไม่ใช่เห็ดนะ มันคือมังคุดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ นี่ เขา create มากเลยอ่ะเมนูแบบสร้างสรรค์เราก็ต้องใส่น้ำยำชนิดนึง
จะอยู่ตรงตลาดคอยที่ก่อนข้ามสะพาน
อืม
มีตลาดไม่เคยไปที่ใช่
อืม น้ำยำทำมาได้ดีมากเลย กินแล้วผสมกับมังคุดเข้าไปมันลงตัวกัน กินแล้วแบบสบายๆนะลื่นๆอร่อยครับกินได้หมดเลยดี คู่กันดีมากเลยครับ นี่ อันนี้เป็น signature ที่นี่นะครับอยากจะแบบ recommend สักนิดนึง ลุงโตรู้ไหมว่านี่คือน้ำอะไร
น้ำมะนาวครับ
โอ้โหมันเป็นเพื่อนกัน เขาเรียกว่าน้ำมะปี๊ดครับ
น้ำมะปี๊ด
น้ำมะปี๊ด
นกหวีดเหรอครับ
นะครับปี๊ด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 เนี่ยครับ อันเนี้ย เขาบอกกันมาว่ามันคือส้มจี๊ดนั่นแหละนะก็เป็น signature ของที่นี่เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงจะปรี๊ดไหม
อืม
ปี๊ด
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
ก็ออกเปรี้ยวแล้วก็
สดชื่น
สดชื่นใช่กินแล้วหวานหวานเลย หวานเค็มซ่าเปรี้ยวเปรี้ยวนำก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของส้ม อยู่พอสมควร ดีครับกินแล้วแบบตัดเลี่ยนได้อร่อยครับ